ถ้าพูดถึงกางเกงยีนเนี่ยหลายคนคงจะต้องมีติดตู้เสื้อผ้าไว้นะฮะอย่างน้อยก็คนละตัวนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าในแต่ละปีเนี่ยกางเกงยีนเนี่ยของแต่ละยี่ห้อเองก็มีการแข่งขันกันสูงในประเทศไทยนะครับแล้วหลังๆที่ผ่านมาถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะมียี่ห้อแปลกๆยี่ห้อใหม่ๆโดยเฉพาะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ายังมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งครับซึ่งหลายคนคงจะเคยใส่แล้วก็มีอยู่นะก็คือ Levi's นะครับวันนี้เนี่ย Biz Talk จะไปคุยกับทางคุณวรรณภาณีทัศนานชลีนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด DKSH ประเทศไทยนะครับมีเรื่องของการดูแลแบรนด์ Levi's นะครับคุณเอกพัฒน์เชิดธรรมธรจะพาไปพูดคุยครับ
สวัสดีครับ Biz Talk วันนี้เราจะมาพูดคุยกับตัวแทนกางเกงยีนชื่อดังอย่างรีวายนะครับถึงสถานการณ์การแข่งขันของตลาดกางเกงยีนในปัจจุบันที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับและรีวายเองจะมีวิธีการรับมืออย่างไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณวรรณภาณีทัศนานชารีนะครับผู้อำนวยการบริษัท DKSH ประเทศไทย ซึ่งดูแลส่วนของตลาดกางเกงยีนรีวายอยู่ สวัสดีครับ ก่อนอื่นที่จะไปถึงว่าเราจะมีวิธีการรับมืออย่างไร อยากจะถามก่อนว่าตลาดกางเกงยีนตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จะบอกว่าในส่วนของภาพรวม
ครับ
โตมากนะคะจากจาก สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เป็นปีที่เราปิดปีอย่างอย่างภาคภูมิใจด้วยด้วยทุกคนเนี่ยอาจจะทราบว่าเศรษฐกิจนะคะอาจจะฝืดเคืองนิดนึงด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง
ครับ
แต่ก็เราเราก็ฝ่าฟันมาได้จนปิดปีแบบ ที่คิดว่าปีนี้ก็เป็นน่าจะต้องเป็นปีที่หนักอีกปีเพราะว่าเราทำมันโต ปีนี้ก็ต้องโตตามปีที่แล้ว
ในส่วนของรีวายเองได้วางกลยุทธ์การตลาดไว้บ้างไหมแบบเช่นการชิงช่งเพิ่มมากขึ้นหรือว่าการที่จะสัมมนาคุณของลูกค้า
กลยุทธ์ของเราเนี่ยจริงๆเราเราเรียกว่าตั้งแต่เราจอยแบรนด์นะคะเราก็บอกได้เลยว่าเราเราอยากจะเป็น
ครับ
household brand คือเราจะขายทุกคนอะ
อืม ครับ
ทุกคนที่ใส่กางเกงได้
อืม
นะคะ ไม่ได้มีกลยุทธ์คือจริงๆอย่างอย่างในตัวอย่างของทางอ๋อมเองเนี่ย
ครับ
ก็จะมองว่าเราคนเรามาเหมือนเหมือนกันไม่ได้มีต่างนะคะนอกจาก segment ที่อ่ะเรามีการทำธุรกิจเราต้องมี segment อยู่แล้วว่าเราจะลงทุนกับกลุ่มไหนอย่างไร
ครับ
นะคะแต่ว่าในภาพข้างบนเนี่ยเราขายยีนให้ทุกคน
ทีนี้กลับมาในส่วนที่ผมได้ได้เรียนไปข้างต้นว่าทุกวันนี้ในตลาดของวงการยีนเองเนี่ยมีการแข่งขันสูงขึ้น ทั้งแบรนด์ของคนไทยเองที่เป็นสตาร์ทอัพรวมถึงแบรนด์ของต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีการส่งเข้ามาในไทยเยอะมาก ในส่วนของรีวายเองตรงนี้มีวิธีการรับรับมือหรือว่าปรับตัวตรงนี้ยังไงไหมครับ
รับมือคงคือคือเราเป็นเป็น แชร์ใหญ่ที่สุดของของยีนนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็เราทำการตลาดหรือว่าเราเราอยู่ในไทยเนี่ยมานานแล้ว เราอาจจะมีลูกค้าฐานเดิมอยู่แล้ว แล้วก็
ครับ
ลูกค้าฐานใหม่ที่เราต้องรับมืออาจจะเป็นเกี่ยวกับลูกค้าบนลูกค้าฐานใหม่ๆ คือเด็กๆที่ที่อาจจะรู้จัก Levi's แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสเออมันมันไม่ใช่ยุคอะอาจจะมียุคหนึ่งที่ที่หายไปจากใจของเด็กๆรุ่นนี้เด็กๆในที่นี้อาจจะหมายถึงเด็ก
ครับ
สิบแปดถึงยี่สิบห้า
ช่วงกำลังวัยรุ่นณ
วัยรุ่น
ตอนนี้ครับ
ที่เขาอาจจะศึกษายีนที่ยีนนอกเป็นยีนนอกที่ไม่ใช่แบรนด์อเมริกัน อาจจะเป็นยีนญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมด้วยเนื้อผ้าคือเขามีความ unique คือคือพิเศษอยู่แล้วกับกับยีนเดนิมญี่ปุ่นนะคะเขาจริงจังกับการกับนวัตกรรมของเรื่องเนื้อผ้ามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มียังมีแบรนด์ที่ที่มันที่มันเข้าไปมีส่วนทำให้เป็นมีความต้องการตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราเราเรียกว่ารับมืออาจจะไม่ได้ขนาดรับมือ
ครับ
แต่ว่าเราต้องปรับตัวให้ให้เราเข้าใจว่าเอ๊ะเขาชอบสิ่งนี้ด้วยคือเขาจะไปแย่งตลาดเขาไม่ได้
ครับ
คือทุกคนมันเป็น share wallet คือหมายถึงว่ามีเงินเท่านี้เขาอาจจะใส่ยีนแบบหลายๆ
ครับ
จากหลายๆแบรนด์บ้าง แต่ส่วนมากยีนเนี่ยถ้าทำให้ครองใจลูกค้าได้คนคนนั้นนะคะเขาก็จะไม่ได้ซื้อตัวเดียว
อืม
เขาจะซื้อหลายๆตัว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเราได้คนคนหนึ่งมาแล้วทำให้เขาหลงรักแบรนด์เราอะมันอาจจะดีกว่าการที่ออกไปพยายามดึงคนที่อาจจะเล่นยีนในในมุมของเป็นยีนวินเทจยีนมือสองเล่นจากแบรนด์หรือเนื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ
Levi's จะมีจุดยืนตรงที่ว่าเรานำเสนอสินค้ากับสาวกให้มันมากขึ้น
อืม
อาจจะปิด gap ในบางส่วนเรียนรู้จากคู่แข่งแต่ไม่ได้แนวแนวไม่ได้ไปแย่งกันเราเรารู้สึกคนชอบเดนิมเนี่ยจะจะชัดเจน
ครับ ครับ
คือเขาจะรู้ว่าเขาเล่นเพราะอะไร จะสวิตช์เนี่ยค่อนข้างลำบากนิดนึง
ครับ
แต่ว่าอ่ะถ้ามีโอกาสเรามีสินค้านำเสนอ you ลอง Levi's ไหมอ่าตรงนี้น่าน่าน่าจะเป็นสิ่งที่อ่ะนำเสนอกับคนที่ไม่เคยใช้เรา
ครับ
แต่คนที่ใช้เราอยู่แล้วขายให้มากขึ้น มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เขามากขึ้น
อืม
น่าจะน่าจะเป็นอะไรที่เป็น Levi's มากกว่า
สุดท้ายเลยมองว่าตลาดกางเกงยีนปีนี้จะเป็นอย่างไรรวมรวมถึงปีหน้าแตะไปนิดๆมองว่าจะเป็นยังไงครับ
เอาเป็นว่าอันนี้ที่เห็นหน้ายิ้มได้เนาะ
ครับ
ก็ก็สองเดือนนะคะ ก็โตโตจากปีที่แล้ว
ครับ
ค่อนข้างเยอะคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมซื้อยีนกันได้ตลอดอ่าแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีแคมเปญกระตุ้นอยู่แล้ว
อืม
ในเรื่องของแกะแจกยีนกระดุมทอง
ครับ
แล้วก็ในส่วนของการเปิดร้านของเราก็ก็
ครับ
reach ไปถึงแม้กระทั่งชายแดนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนตรงนี้มันมันโตโดยโดยโดยจุดขายที่มันเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของร้านเดิมที่ที่ที่มีการเติบโตขึ้นนะก็จะมาจากนักท่องเที่ยวด้วยนักท่องเที่ยวจีน
ครับ อืม ครับ
ที่เข้ามาแบบเยอะมาก คือแม้จะถึงแม้จะน้อยลงจากปีที่แล้วจริง แต่ว่าสัดส่วนของคนจีนที่
อืม
มาอย่างต่อเนื่อง คือไม่เคยมาเที่ยว ไม่เคยออกจากประเทศมาก่อน ก็ยังมาต่อเนื่อง คือแค่เพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์เดียวหรือแม้กระทั่งน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นิดนึงของเขาเนี่ยก็เป็นประชากรที่มหาศาลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าเราที่เนี่ยคือ มีครบทุกรุ่นนะคะ แล้วก็ ตัวเลือกเยอะราคาดีกว่าที่จีน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโต ของสัดส่วนเนี้ยก็มากอยู่แล้ว แล้วก็ในแคมเปญที่เราทำในไทยก็เป็นการเพิ่ม traffic ให้เข้าร้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสองเดือนที่ผ่านมาเป็นเป็นตัวพิสูจน์ว่า โอเคเราเรากำลังมุ่งหน้าไปอย่างมั่นคง เพราะว่าน่าจะเป็นเดือนที่ยากยากมากๆ คิว หนึ่ง ของทุกคนก็จะเป็นอะไรที่หือขึ้นคอ แต่เรารู้สึกว่าเราเราโอเค ในการเปิดปีมาแล้วก็จะ continue คือมีอะไรน่าสนใจเยอะขึ้นมากๆสำหรับปีนี้ด้วย
ครับก็วันนี้ขอขอบคุณคุณวรรณภาณีที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ